ออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวในสามนาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท ช่วยปกป้องความร้อนแบบเหนือระดับต้องฟิล์มกรองแสงซูเปอร์ไฮคูล สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิทุ่มพนมครับ วันนี้ครับเรามาได้เจอกับเจ้าตัวนี้แล้วครับ นี่คือ Subaru Forester ตัวใหม่นะ นี่เป็น gen ที่ ห้า แล้ว ในวันนี้บริษัท ที ซี Subaru ก็เปลี่ยนรูปแบบการบริหารงานนะครับ ด้วยการนำเข้ารถยนต์ Subaru จากประเทศญี่ปุ่นมาขาย ปิดโรงงานการประกอบในบ้านเรา แต่ไม่มีปัญหาเพราะเขายังเดินหน้าที่จะทำตลาดในบ้านเราอยู่เช่นเดิม ด้วยการนำเข้าแล้ว ในวันนี้ต่อไปนี้รถยนต์ Subaru ที่ขายในบ้านเราจะเป็นเวอร์ชั่นนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทั้งสิ้น น่าสนใจไม่น้อยกับทิศทางการบริหารงานในรูปแบบใหม่นี้ และนี่คือเจ้า Forester ตัวล่าสุดของเขานี่คือ Forester สองจุดห้า ไอ เอส EyeSight ตัวนี้แพลตฟอร์มใหม่หมดนะครับ เป็น generation ที่ ห้า แล้ว พละกำลังเครื่องยนต์เขายังคงเดินหน้าในบุคลิกเอกลักษณ์ของเขาคือเป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรเบนซินนะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงม้า สองร้อยสี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร แรงม้าแรงบิดมากกว่าเจ้า Forester รุ่นเดิมที่ใช้เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเบนซิน ตัวนี้เครื่องใหม่เกียร์เป็นเกียร์ อี ซี วี ที แปด speed ด้วย ราคาอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า ล้านบาท ขับเคลื่อน สี่ ล้อ Full Time ยังเป็นบุคลิกของเขา แต่มีอัตราการประหยัดน้ำมันที่เพิ่มมากขึ้น ตัวนี้มี สิบห้า โลลิตรได้เห็นแน่ๆ น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะไปลองขับกันในครั้งต่อไป ไปพิสูจน์กันซิว่าเจ้า Subaru Forester คันนี้เนี่ย feeling การขับเป็นอย่างไร เพราะทุกอย่างเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนใหม่หมดนะ เพิ่มในเรื่องแรงม้าแรงบิด เพิ่มในเรื่องของโครงสร้างที่ทนแรงบิดมากขึ้น มีความแข็งแรงมากขึ้น มีแผ่นลดเสียงติดเข้าไปในรถมากขึ้น ให้รถคันนี้มีความเงียบมากขึ้น ใส่ option ความปลอดภัยมากขึ้น และเป็นระบบความปลอดภัยที่มากที่สุดตั้งแต่ Subaru เคยขายมา เจ้า EyeSight ตัวใหม่ล่าสุดนี้นะครับ กว้างมากขึ้นนะ มุมมองในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยกว้างมากขึ้น Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งมีมาให้ แต่เดี๋ยวเราจะไปคุยกันในรายละเอียด เรามาดูกันในเรื่องของหน้าตาของเขาก่อนดีกว่า นี่ หน้าใหม่มาแล้วนะ Forester ตัวนี้สวยนะนะครับ กระจังด้านนี้ แต่ก็จะดูแบบทับทับดูแบบแน่น ๆ เหมือนกันกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้ เตือนกันชนด้านหน้าเบรกอัตโนมัติด้านหน้ามีมาให้ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี และเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยมีมาให้ มี cornering light ด้วยนะครับ เวลาเราหมุนพวงมาลัยเลี้ยวเนี่ย มีไฟด้านข้างออกมาด้วย นี่ให้มาเต็มนะท่านผู้ชม โอ้ให้มาใช้ได้เลยนะครับ ดูมีไฟตรงนี้ให้ด้วย ดีไซน์ด้านหน้าดู tough ดูสวยดีนะ ผมว่ามันดูดูแมนมากขึ้น ดูทันสมัยมากขึ้น แล้วมาดูล้อแล้วยางนะครับ ด้านหน้านี้ใส่ระบบความปลอดภัยเต็มรูปแบบ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันในรายละเอียดว่ามีอะไรกันอีกนะครับ ยางนะครับ ยาง Falken นะ นี่ยาง Falken มาไซส์ยังเป็นขอบ สิบแปด อยู่นะครับ สองสองห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปด ยังเน้นในความเป็นกึ่งกึ่งออฟโรดเล็กๆนะครับ เป็น crossover หน่อยลุยน้ำลุยออฟโรดได้ดีระดับหนึ่ง ซีรีส์ยางเนี่ย ห้าห้า ให้มีความหนาหน่อยเน้นในเรื่องความนุ่มนวลในเรื่องของการใช้งานด้วย เน้นในเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวันด้วย แอบลุยได้ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ ลายล้อแม็กเป็น two-tone แบบนี้ ground clearance นะครับ สองร้อยสิบมิลลิเมตรนะ และลุยน้ำได้ถึงครึ่งเมตรเลยโอ้ย ตัวนี้เขาใช้ได้นะครับ และระบบก็ยังมี X Mode อยู่เช่นเดิม มีระบบขับเคลื่อนที่เป็นกึ่งออฟโรดได้ดีที่สุดในความเป็นรถ crossover นะใช้ได้นะ นี่ซุ้มล้อแบบนี้ เนี่ยนะมีการดีไซน์ในเรื่องของ Aerodynamic มาดีนะครับ ในเรื่องนี้นะกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถไฟเลี้ยวมาให้นะครับ blind spot มีมาให้มีราวหลังคามาให้ แต่คันนี้ยังไม่ได้เป็นหลังคา sunroof นะ เพราะว่าถ้าเป็นหลังคา sunroof ราคามันจะสูงขึ้นไปประมาณ ห้าหมื่น บาทนะโหมันก็จะหนักไปหน่อยแค่นี้ก็ สองจุดห้าเก้า ล้านแล้ว ดังนั้นเนี่ย option sunroof ถูกถอยออกไป แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะ ลูกค้ากลุ่มนี้ก็ไม่ได้มีความต้องการซันรูฟอะไรมากมาย เมื่อเทียบกับราคาที่ต้องเพิ่มขึ้น ไม่เอาซันรูฟดีกว่านะครับ มือจับนะครับ มือจับยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะ ยังเป็นแบบมือล้วงแบบนี้อยู่ และสีนี่เป็นสีพิเศษด้วยนะ สีนี้เป็นสีใหม่ของเขาด้วย สีเทาใหม่ของเขาสวยนะ ตัวนี้สวยมากนะครับ ชายกันกระแทกนะครับ มีแบบ texture ตรงนี้ด้วยนะ ชายกันกระแทกมี texture ตรงนี้ ดูได้อยู่นะ ดูดีอยู่ ประตูด้านท้ายมานะ มีดีไซน์ในเรื่องของ aerodynamic หมดนะครับ เนี่ย พวกซอกเนี่ยครับ พวกมุมพวกนี้เป็นการดีไซน์ aerodynamic หมดนะ เนี่ย ไม่ใช่ว่าออกมาสวยอย่างเดียว แต่ในเรื่องของลมทั้งนั้น symmetrical เอ ดับเบิลยู ดี ก็คือระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่เท่ากันทั้ง สี่ ล้อนะครับ เป็นการกระจายแรงบิดเท่ากันทั้ง สี่ ล้ออยู่แล้ว นี่เป็นสไตล์ของ Forester เขาอยู่แล้ว สไตล์ของ Subaru อยู่แล้ว ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านขวาและน้ำมันขอแนะนำว่าเป็นน้ำมัน เก้าสิบห้า นะครับ เติมน้ำมัน เก้าสิบห้า นะครับ แต่ อี ยี่สิบ ก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณวิ่งออกไปทางต่างจังหวัดไกลๆ น้ำมัน เก้าสิบห้า ไม่มี เติม อี ยี่สิบ ชั่วคราวได้ แล้วก็มาเติม เก้าสิบห้า ต่อได้เหมือนกันนะครับ สวยนะ ด้านท้ายเสาอากาศแบบครีบฉลามมา นี่ตรงนี้เป็น เขาเรียกทำดีไซน์ตัวสปอยเลอร์ให้เป็นอุโมงค์ลมเข้ามานะครับ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่นี่ที่ปัดน้ำฝน แล้วผมชอบอีกตัวหนึ่งนะ คือนี่แบชซูบารุที่เป็นสีดำ มันดูแมนอะ มันดู tough มันดูดีมากเนี่ย พอเป็นสีดำแล้วสวยว่ะ ดีกว่าเป็นสีเงินนะ พอเป็นสีดำแบบนี้แล้วเท่ดี ไฟ ไฟด้านท้าย นี่ถูกออกแบบดีไซน์ใหม่มาเลยนะ อันนี้สวยนะ สามชิ้นแบบนี้ กันชนด้านท้ายนะครับท่านผู้ชมครับ ออกมาเป็นแบบ พลาสติกแบบนี้นะ มีเซ็นเซอร์ครบนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังครบ กล้องมองหลังมานะครับ ถ้อยเสียอยู่ด้านขวาด้านนี้ และมีเตะเปิดปิดด้วยนะ มีเตะเปิดปิดด้วย ฝาท้ายเป็นไฟฟ้า และเซ็นเซอร์ของเวลาเตะเปิดปิดนะครับเขาใช้เรดาร์เลยนะ และซ่อนอยู่ด้านใต้นี้นะครับ ซ่อนอยู่ภายใต้กันชนนะ ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่เลอะมันจะไม่เปื้อนนะทำให้ความแม่นยำในการเตะเปิดเตะปิดเนี่ยมันทำงานได้ดี แหมออกแบบมาละเอียดเหมือนกันเว้ยแล้วท่านผู้ชมดูนี่ เนี่ยรายละเอียดของตัวนี้นะครับเขามีรายละเอียดพวกนี้เยอะมากนะ เดี๋ยวเราจะไปให้ดูว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนี่ดูดิ ตัวพวกกันกระแทกกันรอยต่างๆเนี่ยมันจะมีเป็นกัด นะครับ จะมีเป็นตัวลายของเขาอยู่ นะที่เก็บของด้านหลังใหญ่นะ ที่เก็บของด้านหลังใหญ่มากโหใหญ่ นะครับใช้ได้เลยว่ะ เนาะเครื่องยนต์ สองจุดห้า เบนซินในอนาคตก็ไฮบริดก็ต้องมาอยู่แล้วล่ะแต่ว่า ต้องรอ เพราะว่า สองจุดห้า ไฮบริดนะครับในญี่ปุ่นก็ได้ความนิยมอย่างมากในอเมริกาก็ได้รับความนิยมอย่างมากดังนั้นเนี่ย เอา สองจุดห้า ธรรมดาเข้ามาก่อนส่วนไฮบริดเดี๋ยวตามเข้ามาที่หลัง นะ นี่ครับมียางอะไหล่ด้วยแล้วก็มีที่ปิดนะครับบังสายตาเก็บอยู่ตรงนี้ด้วยเฮ้ยนี่เวลาบังสายตาวางนี่ปิดนี่นะครับมี power outlet นะครับอยู่ตรงนี้หนึ่งจุดนะแล้วก็ที่แขวนของหนึ่งจุดแล้วก็นี่เห็นไหมที่ พับเบาะนะจ๊ะ หกสิบ สี่สิบนะจ๊ะเฮ้ยแล้วเวลาพับเบาะไปนี่โคตรใหญ่เลยดูดิ โอ้โหใช้ได้เว้ยตัวนี้ ไม่ขี้เหร่เว้ยไม่ขี้เหร่โอ้ยงานนี้ใช้ได้ใช้ได้เนี่ยปิดไฟฟ้า นะครับและกันหนีบด้วย นะนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าว่าภายในของเจ้า Subaru Forester ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแต่เนียบเหมือนกันนะเนี่ยเข้ามาดูกันครับ นี่ครับปรับเบาะพับมานี่มันเป็นแฟลตเหมือนกันนะใช้ได้นะหุยเบามือหุยเบามือมากหุยเบา เฮ้ยใช้ได้เลยโหเบามือมากใช้ได้และ เฮ้ยเจ๋งดิเว้ยเฮ้ยไม่หนักอ่ะ ครับและพนักพิงปรับระดับได้ด้วยนะเฮ้ยยังไง โอ้ยเอ็นออกไปได้เยอะมากนะเขามีสลักอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมมีทั้งซ้ายทั้งขวานะตรงนี้ นะเดี๋ยวปรับตรงนี้ให้หงายลงไปให้สุดก่อน เฮ้ยโอเคอ่ะ เดี๋ยวปิดประตูก่อนเดี๋ยว อุ้ยใหญ่ นะครับ headroom ได้เลยสูงมากโอ้โห legroom ก็พอดีพอดีนะครับแต่ที่ชอบคือเฮ้ยมันปรับไอ้ตัวพนักได้ตั้งสี่ระดับ เนี่ยอันนี้คือสูงสุดนะครับชันสุด ปรับลงไปโอ้ เฮ้ยมันทำให้ดูดีขึ้นแล้วก็มุมมองของเจ้า Forester ใหม่นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยมุมมองจะค่อนข้างกว้าง นะมันทำให้นั่งแล้วเนี่ยไม่เวียนหัว นะครับโอ้โห กระจกอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ทาง Forester ตัวใหม่เขาทำมาก็คือในเรื่องของการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารนี่นะ สิ่งหนึ่งคือเจ้าตัวนี้ กระจกนะครับ กระจกทั้ง สี่ บานเนี่ยหนาขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น ห้ามิลลิเมตรนะ ความหนาของกระจกทั้ง สี่ บาน โอ้ยเจ๋งมาก นะครับ แล้ววัสดุนะ วัสดุตรงนี้นะครับเป็น hard เป็น hard นะครับ ส่วนตรงที่บริเวณเราเอาแขนพิงเนี่ย ตัวนี้เป็น soft เลย นะ หนังดีมากนะครับ เนี่ยเท้าแขนมันจะนิ่มหมดเลยนะครับ ที่วางของนะ มี เฮ้ยที่วางแก้วน้ำดีเว้ย ที่วางแขนดีเว้ย ที่วางแขนดีมากครับ สูง แล้วก็วางแก้วน้ำแต่มันตื้นไปหน่อยนะ อันนี้ตื้นไปนิดนึง น่าจะลึกกว่านี้หน่อย อันนี้อาจจะวางแก้วสูงๆอาจจะลำบากนะครับ แก้วสูงอาจจะต้องไปวางด้านข้างประตูนะ แก้วสูงน่าจะต้องไปวางด้านข้างประตูดีกว่า นะครับ มีอะไรตรงนี้บ้างนะ ช่องแอร์สองช่องนะครับ ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ ให้มาดี แต่น่าเสียดายยังไม่ใช่เป็น สาม โซนแอร์ แอร์เป็นแค่ สอง โซนเท่านั้นนะครับ มีช่องแอร์ตอนหลังนี้มา มีที่เก็บของนะครับ ที่เก็บของแบ่ง เป็นช่องต่างๆด้วยดีมาก เฮ้ยนั่งหลังดีนะครับท่านผู้ชมบอกได้เลยว่านั่งหลังใช้ได้ แล้วก็หลังคาเนี่ยนะครับ เพิ่มตัวแผ่นซับเสียงด้วยนะ หลังคาตัวเนี้ยเนี่ยจะแน่นมากนะครับ หนามาก เนี่ยแผ่นซับเสียงถูกติดตั้งบนหลังคาด้วยทำให้ รถคันนี้เนี่ยมีเสียงรบกวนเข้ามาในรถคันนี้เนี่ยน้อยกว่ารุ่นเดิมเยอะ และถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่มีความเงียบที่สุดเหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องไปลองขับกันว่าเป็นอย่างไร นะเอาเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันครับว่าฟังก์ชัน option เขาให้อะไรมาบ้างแต่สวยขึ้นเยอะเว้ยไป นี่ครับ เปิดประตูเข้ามานะครับท่านผู้ชมครับ มี Memory นะครับ Memory Seat สองตำแหน่ง วัสดุดีมาก อันนี้ยกนิ้วให้ วัสดุดีนะครับ ดูเนี้ยบดูหรูเลย มีที่วางแก้วน้ำตรงนี้ ปรับกระจกมองข้างตรงนี้นะครับ กระจกไฟฟ้าเป็นออโต้สองบานหน้าเท่านั้น บานหลังยังเป็นแค่ แบบกึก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 นี้นะแม้ไม่ให้มาทั้งสี่บานแต่ให้บานหน้าคู่มาก็โอเค นะครับแต่วัสดุดีเว้ยเบาะนะครับเป็นอีกหนึ่งอย่างของเจ้า Forester ใหม่ที่ถูกออกแบบมาใหม่หมดนะครับ ทั้งโครงสร้างของตัวเบาะให้นั่งสบายมากขึ้นและ ง่ายต่อการใช้งานมากขึ้นง่ายในเรื่องไหน ง่ายในเรื่องของเขาบอกว่า เอี้ยวตัวไปหยิบของเนี่ยคือการออกแบบบาร์ด้านนี้ครับท่านผู้ชมครับ ออกแบบมาให้ไม่ได้โอบอุ้มมาเยอะแต่กระชับนะ นั่งและกระชับ แต่หนึ่งสิ่งที่ Forester ใหม่เขาให้ความสำคัญคือ การใช้งานภายในรถ ดังนั้นเนี่ยเขาออกแบบเบาะมาเพื่อให้ คุณแม่ที่นั่งด้านนี้ คุณพ่อที่นั่งด้านนี้ สามารถที่จะเอื้อมตัวเนี่ยเห็นไหมไปหยิบของตรงนี้ได้ เนี่ย เห็นไหมไม่ติดเว้ยเฮ้ย แล้วคุณแม่เวลานั่งตรงนี้ก็สามารถเอื้อมไปหยิบของ ด้านหลังได้ นี่คือหนึ่งในดีไซน์ที่เขาออกแบบนะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ เฮ้ย เออจริงด้วย พอเอื้อมมาแล้วเออมันง่ายนะครับ โอเค เป็นฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เราไม่ได้คิดแต่ Forester เขาคิด Subaru เขาคิดมาละเอียดมากนะครับ กระจก ตัดแสงออโต้ให้มาดี สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นและเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนคือ นี่ ตัว หน้าจอ หน้าจอ สิบเอ็ดจุดหก นิ้วนี่หน้าจอแบบใหม่แล้ว ดีไซน์ใหม่ด้วย เฮ้ย Apple CarPlay ได้ Android Auto แบบไร้สายได้นะครับ โหมดการขับขี่ Snow Dirt นะครับ Normal Deep Snow Mud โอ้โห นี่ของ X Mode เขาเฮ้ย เจ๋งเว้ยเฮ้ยนะครับ แล้วก็พวกหน้าจอมีเดียทั้งหลายอยู่นี่นะครับ แอปพลิเคชัน Android Auto Apple CarPlay อยู่นี่ นะครับ มี PIN code ด้วยนะ มี PIN code สำหรับเจ้าของด้วยนะครับ ไม่ให้ใครมาเล่นหน้าจอของเรา ให้มาใช้ได้เลยนะครับ นี่ มี เอ วี เอช อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ดูกล้องดิ ดูกล้องรอบคันฮ่าเป็นไง กล้องรอบคันชัดเจน ชัดแจ๋วมากๆ แต่เล็กไปหน่อยนะ จอมันยาวลงมาแต่ว่ากล้องมันมีแค่ครึ่งเดียวอันนี้ก็นิดนึงนะครับ ยังไม่ค่อยกระจ่างตาเท่าไหร่ แต่ก็ไม่มีปัญหา มีเซ็นเซอร์ด้านหลังไว้ให้ด้วยในเรื่องของการกะระยะนะครับ แอร์แยกอิสระซ้ายขวาอยู่ตรงนี้ นะครับ และ ปุ่มมีปุ่มที่เป็น hard นะครับ เป็น hard touch ด้วยนะครับ และมีปุ่มที่เป็นแบบใช้กดด้วยสำหรับฟังก์ชันเวอร์ชันเอ่อสำหรับฟังก์ชันที่เราใช้งานบ่อยก็คือในเรื่องของอุณหภูมิของแอร์จะเป็นปุ่มกด volume นะครับ จะเป็นปุ่มจูน เครื่องเสียงจูนช่องต่างๆ เป็นปุ่ม นะครับ เฮ้ยใช้ได้นะ นี่ อันนี้ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับ ช่องแอร์จะเป็นแบบแนวตั้งๆแบบนี้ นะ นี่ให้มาโอเคมากๆเลยครับ โอเค ผมชอบนะ ผมชอบในฟังก์ชันนี้ มี ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ ให้ มีให้มีแจ็คไอตัว สามจุดห้า ให้มาด้วย เออ นี่ก็เป็นญี่ปุ่นจริงๆเว้ยเฮ้ยนะ เออ นี่ wireless charge มีมาให้ด้วย wireless charge มีมา อันนี้ดีมากนะครับ เกียร์นะครับ เป็น อี ซี วี ที แปด speed สามารถที่เป็นเกียร์ manual ที่ คันเกียร์ได้ด้วยนะครับ เฮ้ย อันนี้ดี และ คันเกียร์ที่ สามารถที่จะปรับ manual ที่คันเกียร์ได้ด้วยเยี่ยม parking ไฟฟ้านะครับ กล้องสามารถที่จะดูตรงนี้ได้ด้วย กดตรงนี้ดูได้ด้วยง่าย ๆนะครับ เฮ้ย ก็ใหญ่เหมือนกันนะ ไม่แย่เหมือนกันนะเออแต่มันยังไม่สามารถเป็นแบบสามมิตินะฮะ อันนี้เช็ครอบคันเป็น auto นะครับ อันนี้เขาเช็คเป็น auto อ๋อโอเค ที่วางแก้วน้ำสองแก้วตรงนี้ power outlet อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ใส่ของนะ งานดีเบาะดีเนี่ย เบาะตัวนี้เป็นกำมะหยี่นะครับ ตรงนี้เป็นผ้านะ แล้วด้านหลังนี่เป็นกำมะหยี่ เฮ้ย ดีดี นะโอเคมาก ๆ และมีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจในความเป็นเจ้าตัว Forester ใหม่ คือในเรื่องของระบบความปลอดภัย เขามีระบบที่เรียกว่าก็ระบบหยุดรถอัตโนมัติเมื่อเกิดความปกติกับคนขับนะครับ หรือ Emergency Driving Stop System ซึ่งระบบนี้คือระบบอะไร ระบบนี้คือระบบที่สมมุติว่าเวลาผมขับรถแล้วเนี่ย ผมเกิดผล็อยหลับลงไป ผมเกิด ฟุบลงไปนะครับ เกิดความไม่สบายหรืออะไรก็ตามหมดสติไปเนี่ย ระบบจะทำหน้าที่หยุดรถอัตโนมัติให้เรา ถือว่าเป็นรถราคาต่ำกว่า ห้า ล้านบาทคันแรกที่ใส่ระบบนี้ แต่ไม่ได้เข้าข้างทางนะ แต่จะหยุดรถอัตโนมัติให้ค่อยๆหยุด ให้เรานะครับ เปิดไฟฉุกเฉินแล้วค่อยๆหยุด โอ้ยใช้ได้เลยนะครับ และอีกหนึ่งจุดก็คือเขาจะมีระบบจดจำใบหน้า ห้า ใบหน้านะครับ เวลาขึ้นมาแล้วเนี่ยระบบกล้องมันจะถ่ายหน้าเราไว้แล้วจดจำไว้ว่าเราเซตอะไรไว้บ้าง เซตตำแหน่งผู้เซตตำแหน่งเบาะนะครับ เซตตำแหน่งกระจกมองข้าง เซตตำแหน่งอุณหภูมิ นี่เวลาขึ้นมาปุ๊บรถสแกนหน้าปุ๊บทุกอย่างปรับให้เรา auto เนี่ยครอบครัวใช้ได้เลย คุณผู้ชายคุณผู้หญิงคุณลูก พอขึ้นรถมา ระบบสแกนหน้าปรับเซตทุกอย่างตามการใช้งานของเราเฉียบโอ้อันนี้ดีนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบหนังนะ นี่เป็น multifunction มี paddle shift ให้ด้วยโหเนี่ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมี paddle shift ให้ด้วย Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้ ด้านซ้ายเป็นในเรื่องของเครื่องเสียง โอ้ยน่าลองน่าขับไม่นานเกินรอ เราจะไปขับกันนะครับ มีที่เก็บแว่นตาให้อุ้ยนี่งานดีเว้ย โอ้ที่ที่บังแดดงานดีมากครับ มีไฟให้ด้วยอุ้ย หนาตึกเลยอ่ะโอ้โหโคตรเนี้ยบเลยว่ะเฮ้ยนี่ดี โอ้หนาตึบเลย แล้วก็มีเนี่ยเสียบพวกบัตรทางด่วน เสียบพวกอะไรต่ออะไรไว้นะครับ แล้วก็อ่ะพอมีแบบนี้นี่คือ ของดีอีกหนึ่งของแล้วนี่มานี่โหโคตรชอบนะครับ คืออะไรครับท่านผู้ชมครับตรงนี้คือดึงออกมา นี่มันจะมาบังแดดให้เห็นไหมมันจะมาบังแดดให้นี่สิฟ้าของจริงเห็นไหมเขาจะมาบังแดดให้เราโหนี่ดีมาก เพราะไม่งั้นเนี่ยความยาวของตัวบังแดดไม่พอดึงแผ่น นะครับพลาสติกออกมาบังแดดเพิ่มขึ้น โคตรชอบนะ มีไม่กี่รุ่นนะที่มีฟังก์ชันแบบนี้นะครับ เอานี่คือเบื้องต้นครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านหน้ารถนะ ว่ารถคันนี้เป็นอย่างไรไหวหรือไม่ไหว เดี๋ยวรู้กันครับ ไหวหรือไม่ไหว สองจุดห้าเก้า ล้านบาท น่าสนใจเป็นรถนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากญี่ปุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ เครื่องยนต์บ็อกเซอร์วางขวางตามสไตล์ของ Subaru ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งเป้าขายไว้เดือนละประมาณ ห้าสิบ คัน แต่ในวันนี้ในล็อตแรกที่เข้ามาในปีนี้เราได้โควต้าจากประเทศญี่ปุ่น สามสิบสอง คันจนถึงสิ้นปี ลูกค้าที่จองไปก่อนหน้านี้แล้วสามารถรับรถได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้ แต่ลูกค้าล็อตใหม่ต้องรอรถในเดือนมกราคมเป็นต้นไป น่าสนใจมาก ๆ ครับ กับแผนการตลาดใหม่ ๆ กับทิศทางธุรกิจใหม่ ๆ ของ Subaru ในวันนี้ สู้สุดตัวอยู่แล้วในความเป็น Subaru น่าสนใจตรงที่ว่าเราได้รถ JDM เลยนะ นี่คือรถนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ วัสดุต่างๆ option ต่างๆ มาจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือจุดเด่นของเขา นี่คือจุดแข็งของเขา ในความเป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่น เครื่องยนต์ประหยัดมากขึ้น แรงมากขึ้น ระบบความปลอดภัยดีมากขึ้น option ที่ใส่มา top มากขึ้น ในราคาค่าตัวอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า ล้านบาท ผมเชื่อว่าแฟนๆ Subaru ก็ยังรัก Subaru อยู่เช่นเดิม ถ้าใครยังไม่ใช่แฟน Subaru ก็ลองเข้ามาลองขับได้ ลองเข้ามาสัมผัสตัวจริงเสียงจริงของเขาได้เช่นเดียวกัน แล้วคุณจะรู้ว่า Subaru มีจุดดีอย่างไร มีจุดเด่นอย่างไร และคุณจะรู้ครับว่าทำไม Subaru ถึงอยู่ยงคงกระพันมาจนถึงทุกวันนี้ Subaru คือ Subaru คนที่ใช้ Subaru จะรู้อยู่แล้วว่า Subaru ดีอย่างไร ขับสนุกอย่างไร ความเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ในบ้านเราแต่ความเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อก็มีบุคลิกของเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขา ไม่นานเกินรอเราจะเอาเจ้า Forester คันนี้ไปลองขับกัน แล้วเราจะมาบอกให้แฟนๆได้รับทราบว่าจุดดีจุดเด่น จุดอ่อนจุดแข็งของรถคันนี้เป็นอย่างไรคุ้มราคาค่าตัวที่ สองจุดห้าเก้า ล้านบาทหรือเปล่าครับในคลิปหน้าเจอกันครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับรถคันนี้ ใช่หรือไม่ใช่ชอบหรือไม่ชอบแสดงความคิดเห็นมาได้ครับ แต่เราบอกได้เลยว่ารถคันนี้ไม่ขี้เหร่แน่นอนครับผม คลิปหน้าเจอกันกับการลองขับ Forester ครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ